Shadows traveling.
เอ้ยกูกู
Cover going out.
เย็ด
ว่าไงนะเพื่อน
สโมกเฮ้ยไอ้สโมกเฮียอะไรมึงมาดูดิ
อะไรวะ
มึงเนี่ย
ช่วยกูหน่อยดิ
ช่วยเฮียอะไรเนี่ยมึงดูสโมกดิ
ปืนกากาที่ยิงไม่โดน
ได้มึงเห็นได้
โรเทตได้เพื่อน
อันนี้
แต่ว่าจะได้ไหมก็ไม่รู้อีกไม่รู้เหมือนกันแต่ไม่มีนะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเพื่อน
ซ้ายมีซ้ายไม่มีมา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 
ไอ้คง
เฮ้ยเฮ้ย
ตรงนี้นะ กิดถือเดินถือมีดเดินน้องๆถ้ามันไม่ถือมีดเดินนะไอ้ยไอรอดอะ
เรียบร้อยด้วย
เอ้ยเอ้ย
Spike down.
ไอ้ดีวะไอ้
Can I play Raze?
เฮ้ยเฮ้ยใครยิงอะไรวะ มากูเองไอ้ วัดโคมโชว์
มีแฟด
ไอ้เด็
เฮ้ยมึงล็อกซ้าย
แฟดดิ
ดิ
มึงแฟด
ไม่มีไม่มีมึงล็อกไหนโอ้ย
ใครยิงมึงอุ้ยอุ้ยอุ้ย
Last player standing.
อะไรอ่ะล็อกตรงไหนตกลงมึงจะล็อกตรงไหนเอาซ้ายแล้วขวามึงเอาดี
แม่งกูนัดเดียวอ่ะเฮีย
อ่าแล้วทำได้ไหมล่ะฮะไม่ทำไม่ได้
แกตรงนี้เลยเนี่ยไอ้เหี้ย
อืมโอเมน
ว่าเฮ้ยเฮีย
โอเมนนะ
โอ้ยชิดเต็มหน้าเลยลิ้ว
วางดิ
มึงอะให้มึงตัดสินเนี่ย หัวเล่น
โอ้ยไอ้เหี้ยหนึ่งหนึ่งแล้วมา
เอาไว้ได้ไหม
โธ่นางสาร